ค่ะที่มานิทรรศการแบบจริงจังในเมืองไทย แล้วก็เกี่ยวกับวาเลนไทน์ด้วยก็อยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงค่ะแล้วเห็นว่ามีนักแสดงแล้วก็มี
ค่ะ อา
แบบเซเลบหลายคนมากค่ะ
กับเตยยี่เองเป็นยังไงบ้างครับผลงานของเขา
เขาเก่งนะจริงๆแอนนะเพิ่งรู้จักเขาจริงจังตอนที่เขามาสัมภาษณ์แอนเนี่ยแหละค่ะ
เออ ค่ะ
ก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อนางเป็นคนเก่งอย่างนี้นี่เองแล้วก็จับประเด็นเก่งแล้วก็มีความคิดที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเป็น artist มาก
สิ่งที่เขา สิ่งที่เขาต้องการจากพี่แอนตอนนั้นคือเขามาบอกอะไรพี่แอนอะว่าเขาอยากได้อะไร
เขาบอกแค่ว่าพี่ช่วยตอบอะไรก็ได้ที่เป็น real พี่อ่ะไม่ปรุงแต่งบอกพี่ก็ไม่เคยปรุงแต่งนะ <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs>
บอกไม่ใช่แต่หนูแบบไม่ต้องการให้พี่แบบเอาภาพความเป็นเจ้าหญิงหรืออะไรมาตอบหนูได้ไหมตอบในแบบกักขระ เถื
เออ่
อนๆในมุม dark dark หรือมุมที่รู้สึกไม่มีใครเคยเห็นเคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดิบๆอย่างเงี้ยค่ะพี่แอน
ความดิบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพูดอะไรไปก็ได้เลยบอกไปได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่นางชอบแบบนั้นนางก็เต็มที่เลยก็โดนแอนอัดไปแบบนางก็มึนไปเหมือนกันอะไรเงี้ย
อา
ก็มึนเหมือนกัน
จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักไหมคะพี่แอน
ก็เขาที่เขาถามแอนในวันนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความรักนะคะทั้งหมดมันเป็นเรื่องมุมมองของภาพรวมของ การใช้ชีวิตของเรามากกว่ากับสิ่งต่างๆรอบตัวอะไรเงี้ยแอนก็เลยบอกเขาไปว่าทุกอย่างแบบเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องเริ่มต้นจากความรักเสมออะอยู่กับครอบครัวมันก็ต้องเป็นความรักอยู่กับคนที่เรารักเราก็ต้องให้ความรักอยู่กับพนักงานเราก็ต้องให้ความรักอยู่กับงานเราก็ต้องให้ความรักกับเขาอยู่กับคนในสังคมอยู่กับทุกอย่างในรอบตัวมันก็ต้องใช้ความรักนำหลักๆก็ตอบแบบนั้นไป
ค่ะ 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 ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพี่แอนที่แบบว่าถูกเอาตัวเองหรือว่าเรื่องราวของพี่แอนมาใช้ในแบบพิพิธภัณฑ์แบบนี้
ค่ะ ใช่แล้วเขาก็ตีแผ่แอนในมุมมองที่เขาเห็นแอน
ค่ะ
น่ากลัวมากอ่ะเขาใช้คำแบบเฮ้ยเราเป็นคนอย่างนั้นเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
<laughs> เออๆๆ
ซึ่งในมุมนั้นมันทัชเราไหม
มันทัชนะคือมันก็เป็นอีกมุมที่เราไม่รู้ว่าแบบ เราเป็นคนเข้าถึงยากเหรอแท้จริงแล้วอ่ะเหมือนง่ายแต่ว่าถ้าจะเข้ามาถึงในใจเราจริงๆอ่ะ ยากต้องเจอคนที่จริงกับจริง ในจริงในแบบเรานะเราไม่ได้บอกใครไม่จริงนะจริงในแบบเราแล้วจูนกันเจอเราก็ถึงจะอนุญาตให้คนเหล่านั้นเข้ามาเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาสะท้อนมาให้เรา
เขาสะท้อนออกมาแล้วแอนก็น้อมรับในบางอย่างว่าเออนางแม่นเหมือนหมอดูเหมือนกันนะ
การเข้าชมเทศกาลนี้จะได้เห็นแอนในมุมมองอีกที่แตกต่าง
ก็เป็นมุมมองอีกมุมมองนึงที่ทุกคนอาจจะแบบจริงๆทุกคนเห็นแอนมาหลายมุมแล้วล่ะ
ค่ะ
แอนว่าแอนยังมีอะไรที่อยู่ข้างในอีกเยอะที่ทุกคนยังอ่านแอนไม่หมด
ค่ะ
ก็มีส่วนหนึ่งเล็กๆตรงนั้นที่มาถ่ายทอดในงานนี้ค่ะ
อ่ะฝากเชิญชวนแล้วกัน
ค่ะก็มานะคะงานนี้แต่พี่อะไรนะพี่จำไม่ได้ ใช่ไหมถึงวันงานยังมีอยู่นะคะงานยังมีอยู่ที่
อ่า
เอ็มควอเทีย อะไรเงี้ยเราเข้ามาดูนิทรรศการได้มีความคิดดีๆแง่คิดดีๆอะไรจากศิลปินอีกหลายท่านเลยค่ะ
อ่าพี่แอนขออนุญาตถาม
ค่ะ
อ่าเรื่อง
ถึง 19 กุมภารู้สึกจะถึง19 กุมภาค่ะ
เอาเรื่องพี่เอแล้วกันพี่เอโพสต์เรื่องที่ดินว่ามันแบบ มันคือที่ดินอะไรคะพี่แอนถามก่อนเลย
เนาะ ที่ดินอะไรอะไม่เคยเห็นใช่ไหมหมายถึงว่า
<laughs> ไม่เคยเห็น
เราว่าเราเคยโพสต์ไปรอบหนึ่งแต่คนอาจจะจำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นที่ดิน
อ่า ค่ะ
ชาติที่แล้วที่เรายังเด็กน้อยเราซื้อเก็บไว้
อืม
ก็เป็นที่ดินแบบเป็นสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอมาวันนี้ด้วยความที่นางถูกน้ำกัดเซาะ เนื้อดินมันก็เลยหายไปพอดินหายไปเราก็เลยต้องเข้าไปดูแลที่เรา
ค่ะ อา
เราไปดูว่าโอ้โหดินหายก็เลยต้องเอาเจ้าหน้าที่มาถม
ค่ะ
พอถมก็เลยถึงเพิ่งรู้ว่าโอ้โหการถมที่มันแบบโหดมากอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ
แล้วก็ตั้งใจจะไม่มีอะไรค่ะก็แค่จะทำพื้นที่ตรงนั้นให้มันมีประโยชน์กับเราในอนาคตแต่ก็ยังนึกไม่ออกแอนก็บอกคุณเอว่า ปลูกผักไปก่อนไหมเพราะยังนึกไม่ออกเพราะว่าการจะลงอะไรมันต้องใช้เงินก้อนใหญ่ก็ต้องเก็บเงินก่อน
อืม อา คำว่าจะปลูกผักไปก่อนไหมนี่คือมันเริ่มเมื่อไหร่คะพี่แอน
ก็เริ่มแล้วนะอันนี้เริ่มเกลี่ยดินก่อน
เออ
มันต้องทำเขื่อนด้วยอ่ะแอนเพิ่งรู้ว่าแบบซื้อที่ติดน้ำมันภาระเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> เออๆๆ
แต่ไม่ทำก็ไม่ได้
อันนี้เป็นของเราคนเดียวหรือว่าร่วมกัน
ของคุณเอหมดเลยแต่แอนเอาหน้า
อา
คุณเอของคุณเอค่ะ
<chuckles> อาๆ
แต่ว่าเราเป็นคนออกไอเดียไง
อาแต่ว่า
อันนี้อยู่แถวไหนคะพี่แอน
อยู่ตรงอ้อมใหญ่ค่ะ
อา
ก็ผ่านเลยช่อง3ไปนิดเดียวช่อง3หนองแขม
อาๆๆ แต่ว่าออกไอเดียแต่ว่าไม่ออกเงินเลยก็ว่างั้น
พี่แอน
ก็เราจะออกทำไมอ่ะผู้หญิงเราก็ต้องให้ผู้ชายจ่ายป่ะ
อา อา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
เนื้อที่ค่ะพี่แอน
<laughs>
ค่ะ
เนื้อที่กี่ไร่อะไรไงคะ
อุ้ยที่ไม่ 10 กว่าไร่เองนิดเดียวค่ะนิดเดียวจริงๆมันเป็นสวน
อืมโอ้นิดเดียว
เดียวนะ
คือหมายถึงว่าถ้าจะทำสวนเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นร้อยอ่ะมันถึงจะคุ้มอันนึกออกไหมคะสำหรับคนจะทำเกษตรทำอะไรเงี้ยของแอนมันแค่10
ค่ะ
กว่าไร่มันก็ก้ำกึ่งแต่บังเอิญแบบเรามีแค่นั้นเราก็เก็บมาได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
10 กว่าไร่คือตั้งใจจะปลูกผักหมดเลยหรือว่ายังไง
ในเบื้องต้นค่ะถ้าต่อไปอาจจะมีถ้าเรามีเงินขึ้นเราทำอะไรได้มากก็ลงทุนเพื่อเอาไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่แค่
อืม
แต่มันยังไม่ได้เป็นอสังหายังไม่ได้เป็นบ้านเป็นอะไร
นั้นเองค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้หมดยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวขอดูทิศทางแล้วก็ดูกำลังตัวเองด้วยค่ะ
อา พี่เอเขาว่ายังไงบ้างครับพอแบบมันพื้นที่มันตั้ง10ไร่แต่ว่ากลายเป็นว่าปลูกผักแล้วกันอย่างเงี้ย
ก็เองก็แหน่กันแหน่กันแหน่มันเจ็บๆไปงั้นแล้วปลูกผักแล้วมันจะรวยไหมถ้ารวยเราก็เอานะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่อาจจะเป็นผักที่แบบสร้างรายได้ให้เราก็ได้เดี๋ยวก็รอดูแล้วกัน
อา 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 หรือว่าเขารู้สึกว่าในการพูดคำว่าปลูกผักเป็นการแบบพูดไปเฉยๆหรือเปล่าอยากจะให้
เปล่าคือแอนพูดอย่างนั้นจริงๆว่าเป็นการปลูกผัก
เออ
ก็เหมือนกับแบบว่าไม่ต้องอะไรมากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยปลูกผักเฉยๆคนมาซื้อกินอะไรอย่างเงี้ยดินก็จะได้แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกเลย
อา อา
แต่คนก็แซวว่าแบบว่ายังไงพี่เอก็คือตามใจพี่แอนตลอดจริงๆใช่ไหมคะพี่แอน
เขาคิดอะไรไม่ออกไงเขาไม่ได้ตามใจหรอกถ้าเขาคิดออกเขาคงไม่ตามใจอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
อา อา พี่แอนจะลงไปดูเองไหมคะผักแปลงนี้
โอ้ยดูเองค่ะมันก็เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่แอนเหลืออยู่
เออ อา
คือหมายความว่าแอนก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มกว่านี้อีกแล้วก็
อืม
คือจะแบบเป็นไม่พูดไปได้ไงจริงไม่ใช่ของตัวเองของพูดผิดของคุณเอเขาแต่เราก็หวังว่าเขาคงอยากจะแบบ
เออ
เขาอยากจะยกให้
ไม่ดูแลแล้วอยากยกให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้คือไม่ได้บังคับขู่เหรอพี่แอนว่ายังไงก็ต้องยกให้
ไม่ได้บังคับแต่เราอยากได้มากเราอยากได้
เออ
ตอนนี้ยังเป็นชื่อของเขาอยู่ใช่ไหมคะพี่แอน
เป็นชื่อของเขาอยู่แอนก็พยายามถามเขาเหมือนกันว่าแบบ
อา
ใกล้ไหมล่ะ
จะ
จะยกให้เมื่อไหร่ก็บอก
อา ถ้าเราเข้าไปดูแลดีอาจจะเป็นของเราไหมคะ
มันเป็นของคนอื่นไม่ได้หรอก
อา
พี่ล้อมไปหมดแล้วพี่ล้อมไปหมด
<laughs> อา
ถ้าน้ำไม่ไปโดนของจากใครมานะก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> เออ
ต้องรับเดือนแห่งความรักนิดนึงเห็นพี่แอนลงรูปย้อนอดีต20 ปีจากการเด็กเก่า
ไม่ปรึกษาเลยอ่ะรูปแบบแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้แบบแต่โอเคอ่ะมันก็ทำให้เราเอ้ยเรารู้จักกันมานานมากอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็ดีค่ะก็รำลึกความหลัง
คนชมสวยไม่เปลี่ยนเลยพี่แอนขา
ดีไหมดีไหม
ดีมาก
สวยตามวัยไปเรื่อยๆอาจจะไม่ได้สวยข้ามวัยอะไรไปเยอะแยะเราก็พยายามประคอง
เอ อ พี่แอนเคยเห็นรูปนี้ของตัวเองไหมคะ
ไม่เคยค่ะจำไม่ได้เลยด้วยเพราะแอนเป็นคนไม่เก็บอะไรเลย
เออ อืม
ถ้าอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับอดีตของตัวเองเรื่องความรักต้องไปถามคุณเอเพราะคุณเอเก็บไว้หมด
หรอให้คนอื่นเก็บแทนเลย
ให้เขาเก็บนั่นแหละคือเขาเป็นคนจำได้ทุกรายละเอียดเจอเมื่อไหร่วันไหนรายละเอียดยังไงรูปอยู่ตรงไหนเขาเก็บไว้หมดเลยค่ะ
คือเขาเป็นคน detail เป๊ะ
ใช่เขาเป็นผู้หญิงไงเป็นผู้ชายจริงๆแล้วอะคือเขามีความเป็นผู้หญิงเยอะกว่าแอน
อ๋อ
เขาไม่โรแมนติกหรอกค่ะแค่ว่าเขามีความเป็นผู้หญิงที่แบบมีรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่โรแมนติกค่ะ
อีกเรื่องละกันค่ะเรื่องลูกน้องที่ว่าหน้าตาเหมือนพี่แอนมาก
อ๋อ เออใช่ ใช่เพราะว่าเขาอะมีคนแท็กมาหาแอนเยอะมากเลยอะแอนก็เลยแบบเข้าไปดูซิรายละเอียดคืออะไรดูเหมือนเราจริงๆแล้วที่สำคัญคือเรื่องราวที่เด็กเขาเล่าให้ฟังกันเองเรารู้สึกมันน่ารักอะ
เออ เออ
มันเหมือนเขาเล่าความเลียวของพวกเขาสามคนที่คุยกันเราก็เด็กคนนี้จิตใจดีจังเลย
พี่แอนยอมรับเลยว่าหน้าตาเหมือนพี่แอนตอนเด็กๆจริงๆอ๋อใครสวยกว่าคะ
สวยกว่า เขาดูอิ่มเอม <coughs> เขา
เขาสวยกว่าอ๋อ
หมายความว่า เขาดูอิ่มเอมอิ่มฟูกว่าแอนดูเป็นเด็กจนกว่านั้นอะ
โอ้
จริงๆตอนนั้นแอนจนและแห้งแล้งคือดำ <laughs> นี่เขามีราศีกว่าเยอะแค่ว่าโทนหน้ามันไปทางเดียวกันก็เล่นเป็นลูกเป็นหลานแอนได้อะ
ซึ่งบางคนไปถามน้องเขาน้องเขาก็ดีใจเหมือนกันที่รู้สึกว่าเออหน้าเหมือนพี่แอน
เขารู้จักแอนหรือเปล่าก่อนเถอะป้าแอนคนไหนนะก็อาจจะรู้จักแต่บิวกิ้นอะไรอย่างงี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะรู้จักแบบยาย่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโตสุดของเขาอะไรเงี้ยแต่ปรากฏอ้าวคนก็คงให้ข้อมูลเขาแหละว่าพี่คนนี้เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า เออ คนคนเลย
ก็ดีค่ะ
คนเลยบอกคนเลยบอกเลยว่าโตขึ้นสวยแน่
สวยแน่ค่ะสวยสวย
อ่า
หน่วยก้านอะไรดีนะ
อ่า
ขายาวแขนอะไรอย่างเงี้ยโอเคทรงดีทรงดี
รับมาปั้นไหมคะพี่
แอนคงตายแล้ว <laughs> กว่าเขาจะโตเป็นสาวแอนก็งากไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เอา
แต่ดาราเด็กไง
เป็นดาราเด็กนะ
อ่า
เด็กแป๊บเดียวอีก5 ปีก็โตแล้วค่ะ
คือคนอะเชียร์ว่าให้พี่แอนเอามาเล่นเป็นพี่แอนตอนเด็กแล้วละกัน
มีไหมล่ะตอนนี้เล่นแอนตอนเด็กตอนนี้เด็กสุดอายุเท่าไหร่หรือเปล่าแคสใจแอนเด็กนี่20นะ
หรอ
คือหมายความว่า เราโตแล้วไงพอบอกว่า cast แอนเด็กเนี่ย
เออ
เด็กสุดมันจะไม่ใช่เด็กอย่างนั้นแล้วอ่ะ
อ่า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 
มันจะเป็นเด็ก 20เลยอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถ้ามีว่าเป็นแอนตอนเด็กก็เขาเนี่ยเล่นได้
พี่แอนมีโอกาสพิมพ์ไปหาน้องแต่ว่าตอนนี้หน้ากล้องแล้วพี่แอนบอกฝากอะไรถึงน้องแล้วกันค่ะพี่แอนขา
ก็คือจากสิ่งที่เขาเล่ากันมาที่เราเห็นในคลิปก็ รู้สึกได้ว่าเป็นเด็กที่มีจิตใจเผื่อแผ่ถึงคนอื่น ซึ่งเรารู้สึกอยากให้เด็กหลาย ๆ คนเป็นแบบนี้ แล้วก็อยากให้เขาคงความงดงามทางจิตใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ พี่แอนก็ขอให้หนูโชคดี แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีแบบนี้ตลอดไป ไปไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ
มีโอกาสคงได้เจอกัน
ถ้ามีโอกาสแล้วถ้าเรามีบุพเพสันนิวาสหรือเป็น destiny เราอาจจะได้เจอกันนะคะ
อ่าโอเคค่ะ